สวัสดีครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้พามาชมของจริงนะครับ ให้ท่านได้ชมของจริงกันเรื่องราวของ คลิปที่ผมทำนะครับในช่วงนี้ ก็อยากจะให้ ทุกๆคนนะครับลองไปทำดูสำหรับ คนที่นำทุเรียน ที่ซื้อจากแปลงนะครับคือทุเรียนที่เขาเสียบยอดสำเร็จแล้วนะครับนำไปปลูกแล้วตายปลูกแล้วตายนะครับ ก็ผมช่วงนี้ ทำคลิปในแนว โดยที่ไม่ต้องไปซื้อนะครับ โดยไม่ต้องไปซื้อให้ท่าน ปลูกต้นทุเรียนพื้นเมืองนะครับนี่ที่ท่านเห็นนี่เป็นต้นทุเรียนพื้นเมืองนะครับเราปลูกให้โตไว้ก่อนเลย สักปีนะครับสักปี เมื่อเราปลูกโตเสร็จนะครับ เราก็ค่อยไปหาทุเรียน ทุเรียนพันธุ์ดี ตามที่เราต้องการนะครับมาปลูกไว้ข้าง ตามที่ผมได้ทำคลิปก่อนหน้านี้ไปนะครับนี่ เอามาปลูกไว้ข้างนะครับขุดหลุมก็ประมาณเท่าถุงก็พอนะครับ ถ้าเราขุดหลุมใหญ่เกินไปเดี๋ยวมันก็จะกระทบกับรากนะครับ จะมีปัญหากับรากต้นทุเรียนพื้นเมืองที่เราปลูกก่อนหน้านี้นะครับ ต้นนี้นะครับ เป็นต้นที่โตแล้วนะครับ แล้วท่านดูนะครับ การที่เราปลูกชิดเราสามารถที่จะทาบได้เร็วนะครับตอนที่ผมเอามานะครับต้นเล็กต้นประมาณนิ้วก้อยนะครับเล็กๆกว่านี้มากนะครับ ตอนนี้ก็เท่ากับหัวแม่มือแล้วนะครับโตกว่าหัวแม่มือหน่อยนึง ตอนที่เอามาต้นเล็กต้นเล็กมากเล็กเท่านิ้วก้อยได้นะครับ พอความสูงเราถึงไหนเราก็ทาบนะครับนี่ผมเอามานะครับ ทาบก็ท่านดูนะครับนี่ง่ายๆนะครับ นี่ติดแล้วนะครับที่ท่านเห็นนี่นะครับแผลนี้ ติดแล้วนะครับ ให้ดูชัดๆเลย นี่นะครับ ติดแล้วนะครับแผลติดแล้วที่ท่านเห็นนี่นะครับนี่ คือแผลติดสนิทดีนะครับ ติดสนิทดี บางท่านนะครับพอแผลติดอย่างนี้นะครับ ก็จะเอาเลื่อยนะครับมาเลื่อยนะครับเลื่อย นะครับเอาเลื่อยมาเลื่อยเลยปื๊ดนะครับ เลื่อยต้นพื้นเมือง ทิ้งไปเสร็จแล้วเอาไม้ นะครับไม้ ลำที่แข็งแรงนะครับ มาปักลงไปแล้วก็เอายอดนี้ครับ เอายอดนี้มามัดแทนนะครับ ก็ได้นะครับก็ได้แต่สำหรับผมนะครับ ในช่วง ปีแรกนะครับ ช่วงแรกนี้นะครับผมก็จะ เอาตัวของเขาเลยนะครับนะ มาเป็นเสา นะครับมาเป็นเสานี่ เห็นยังครับ ใช้โคนต้น นะครับเพื่อใช้ประโยชน์จากรากใช้ความเก่งของความเป็นพื้นเมืองในการ เลี้ยงดูต้นพันธุ์ดีของเรา ต้นพันธุ์ดีนี้ก็คือเราไปซื้อเราอยากได้พันธุ์อะไรเรามา ทาบตามที่ผมบอกนะครับมันง่ายๆนะครับเราทาบง่ายๆปาด นะครับแค่ปอกเปลือก นี่นะครับ เสร็จแล้วอันนี้เราก็แค่ปาดนะครับประกบเข้าไป ผ่านไว้3 เดือนนะครับมันง่ายๆนะครับง่ายๆแล้วมันติด 100% นะครับ นี่นะครับผม ใช้มาเป็นเสา นะครับใช้มาเป็นเสานี่สูงประมาณนี้ครับ เห็นยัง เห็นไหมครับเนี่ย แล้วก็ผมค่อยก็มาตัดตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วนะครับหลายคนเขาจะตัดตรงนี้เลย ตัดตรงตำแหน่งที่ติดนี่เลยนะครับก็ได้นะครับแล้วแต่ท่าน นะครับก็ได้ ผม ตัดแล้วนะครับ พอตัดแล้วที่จริงแล้วมันจะต้องควั่นตรงนี้ด้วยนะครับ ต้นนี้ยังไม่ได้ควั่นนะครับต้นนี้ยังไม่ได้ควั่น คือควั่นตัด ทาง เดิน น้ำทางเดินอาหารนะครับ ไม่ให้เขาส่งไปเลี้ยงกิ่งข้างบนนะครับ เพราะว่าถ้าเขาส่งไปเลี้ยงกิ่งข้างบนได้เนี่ยครับ มันจะ มีตาของเขาแตกมาใหม่เราต้องตัดอยู่ตลอดเวลาเนี่ยครับ นี่ตาเดิมของเขาทั้งนั้นนะครับที่มันพยายามแตกขึ้นมานะครับ เพราะอาหารยังส่งขึ้นต้นได้ตานี้ตาใหญ่เลย ผมเพิ่งตัดทิ้งไปนะครับนี่ เป็นตาของต้นทุเรียนพื้นเมืองนะครับ เพราะนั้นถ้าหากว่าเราต้องการใช้ต้นนี้เป็นเสานะครับ แทนเสาไม้ใช้ได้เลยนะครับแต่ใช้ได้เลย แต่ต้องควั่นนะครับ ควั่นเปลือกนี้นะครับอย่าให้ อาหารขึ้นต้นได้ให้อาหาร มายังต้นนี้ให้หมดเลยก็ได้นะครับ ก็ดีไม่ใช่ก็ได้นะครับก็ดี แต่ผม ลืมควั่นไปนะครับตัวนี้ไม่ทราบหลงอยู่ยังไงนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นวิธีที่บอกได้เลยว่า เมื่อเราทาบติดนะครับท่านจะเห็นความแตกต่างนะผมให้ดูนะครับ จะเห็นความแตกต่างเลยนะครับนี่โคนต้นนะครับนี่ต้นเดิมนี่ต้นพันธุ์ดีต้นเดิม ก็เมื่อเขาติดกันแล้วนะครับดูความแตกต่าง เห็นยัง จะโตเลยครับนี่จะโตเลย ให้ดูอย่างนี้นี่เห็นไหมนี่ นี้กับนี้เห็นไหม โตเลยเพราะเขาได้อาหารจากต้นนี้ซึ่ง ต้นนี้เป็นต้นทุเรียนพื้นเมืองนะครับเขามีความสามารถในการ อาหารเก่งกว่า ต้นพันธุ์ดีที่เราซื้อ แบบถุงสำเร็จมานะครับ ก็ ต้นนี้มาช่วยนะครับ หลักๆคือเราอยากให้ มีต้นพื้นเมือง ที่เรามั่นใจว่า เขาเก่งนะครับ มาช่วยดูแล ว่างั้นแหละ <laughs> มาช่วยดูแลนะครับ ถึงแม้ว่าหลายคนก็เถียงผมว่า ก็ต้นพันธุ์ดีที่เราซื้อปกติมันก็ใช้ต้นตอพื้นเมืองนะครับ แต่ด้วยการที่เขาต้องโดนตัดรากหลายๆรอบนะครับ ตั้งแต่การเพาะเมล็ดเสร็จก็เสียบยอดเสียบยอดเสร็จก็ถอนขึ้นมา ถอนขึ้นมาเสร็จเอาไปปักลงในถุงอนุบาล เลี้ยงต้นมานะครับ กว่าจะขายได้ ก็เปลี่ยนถุง ตัดรากอีกนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ เขาต้องเสียจังหวะแต่ละรอบแต่ละรอบนะครับ ทำให้เขาไม่เก่งเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนกับเรา เอาต้น ทุเรียนพื้นเมือง นะครับ ที่เล็กๆที่เราเพาะนะครับ เราเพาะเอาเมล็ดทุเรียนมาเพาะใส่ถุงก่อน นะครับ เสร็จแล้วเอามาปลูก หรือไม่เอาเมล็ดทุเรียนมาปลูก นะครับ ปลูกเลยมาปลูกตรงหลุมเลยนะครับ พอรอเมล็ดทุเรียนพื้นเมือง ขึ้นมาเป็นต้นเติบโต นี่แล้วแต่เราชอบนะเราจะให้ต้นเขาโตขนาดไหน แล้วก็เราค่อยไปเอา ค่อยไปซื้อทีหลังใจเย็นนะครับ ต้นพันธุ์ดี ซื้อทีหลัง เอาพี่เลี้ยงให้เก่งก่อน นะครับ ให้ได้พี่เลี้ยงเก่งมาอยู่กับเราก่อน เมื่อเราได้พี่เลี้ยงเก่งๆนะครับ เราก็ค่อยไปเอาพันธุ์ที่เราอยากได้นะครับ อยากได้พันธุ์อะไร เอามาทาบอย่างนี้นะครับ แล้วก็เลี้ยงดูแลเข้าไปนะครับ อันนี้ผมเอามาทาบเป็นทุเรียน กลางแขนนะครับ ถ้าเห็นว่ากิ่งมันน้อยนะครับ แต่ท่านดูนะครับ ดูความสดใสนะครับ ของกิ่งเขาครับ แดงสวยนะครับ ดูแสดงถึงความอวบ นะครับ เต่งตึงนะเห็นยัง เพราะอะไร เพราะได้อาหารจากต้นทุเรียนพื้นเมืองนะครับท่านดูได้สวยนะครับ เห็นไหม เนื้อนี่อวบอ้วน นะครับอวบอ้วนนะครับ ผมก็จะไว้กิ่งแบบ กางแขนนะครับ ไว้กิ่งแบบกางแขนท่านอาจจะงงนะครับ แต่ท่านที่ไม่ไว้กางแขนเราก็ไว้ไปเลยนะครับ ไว้เป็นทรงฉัตรอะไรแล้วแต่เรานะครับ แต่ผมนี่เลี้ยงแบบทุเรียน กางแขนนะครับ ก็เอามาให้ท่านได้ชมกัน ในเชิงประจักษ์นะครับว่านี่คือของจริง และก็ดูครับการเจริญเติบโตดูเนื้อไม้ครับ อวบอ้วนแดงเต่งตึงนะครับ ถ้าเป็นคนก็แก้มใส นะครับ แก้มปรินะครับอวบอ้วนดี นี่เพราะมีพี่เลี้ยงดีอย่างที่ผมบอกนะครับ เพราะนั้น ใครที่ ปลูกแล้วมันไม่โตนะครับ ลองวิธีนี้นะครับ ลองวิธีนี้ นะครับ แล้วก็โคนต้นช่วงฤดูฝนต้องจัดการนะครับเนี่ย ต้องจัดการให้อย่าให้มีหญ้านะครับ อย่าให้มีหญ้าไม่นั้นศัตรูจะมาอยู่นะครับ ศัตรูจะมาอยู่นี่เห็นยังมดก็มาแล้ว ลองรอยผมตัดหญ้าไม่กี่วันนี่นะครับ ไม่กี่วัน ตอนนี้ก็จะมาแต่ง ตรงโคนต้นนะครับช่วงฤดูฝนต้องให้สะอาดนะครับ ต้องให้สะอาดหลายคนบอกเอ๊ะเห็นบอกว่าถอนหญ้าไม่ได้ ต้นโตๆได้ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ารากพอต้นเขาโต นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ตรงโคนต้นนี้เราถอนได้ อย่าให้มีหญ้านะครับ เพราะรากเขาจะออกมาไกลแล้วนะครับ แต่ไกลๆนี้ครับโดนไม่ได้นะครับ ห้ามถอนหญ้าห้ามพรวนดินตัดหญ้าได้อย่างเดียว นะครับ ท่านที่สนใจนะครับ สนใจเทคนิควิธีนี้นะครับ สอบถามเพิ่มเติมตาม ID Line นี้ได้เลยนะครับ หรือว่าอยากจะได้เมล็ดทุเรียนไปปลูก ให้เป็นต้น พี่เลี้ยงแบบนี้นะครับ ก็ทักมาได้นะครับ ทักมาด่วนๆนะครับ หมดแล้วมันจะหมดเลยครับ มันจะเป็นช่วงนะครับ ปีหนึ่งหนึ่งครั้ง เดือนนี้ก็คงจะหมดนะครับ เพราะว่า พอมันสุกแล้วมันก็จะร่วงนะครับ ปีนี้มีน้อยทุเรียนพื้นเมืองนะครับ ทักทายมาได้นะครับ ใครอยากจะถามอะไรก็ทักทายมาตาม ID Line นะครับ หรือบางท่านบอกว่าใจร้อนอยากจะซื้อ ต้นทุเรียนพื้นเมืองไปปลูกเลย ก็หาซื้อได้ในพื้นที่ท่าน ถ้าท่านแน่ใจว่ามันเป็นต้นทุเรียน พื้นเมืองจริงๆนะครับ ท่านก็ซื้อมาปลูกได้เลยนะครับ แต่อย่าซื้อต้นใหญ่มานะครับ ซื้อต้นเล็กนะครับ เพราะว่ารากเขายังไม่ได้ โดนตัด เพราะเขาไม่ได้ย้ายจากถุง สักครั้งเลยนะครับ ให้คิดแบบนั้นนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่ให้คลิปยาวเกินไปครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยครับ